ในโลกอันนี้ ในโลกอันนี้อันใดที่จะเป็นบาปที่สุด คือในตามหลักอภิธรรมของเรา ก็ มิจฉาทิฏฐิ เป็นบาปที่สุด มิจฉาทิฏฐินั่นคือว่าความหันผิด จากทำนองของธรรม เมื่อไฟมั่งกับ ถล่มโลกถล่มทั้งหมด พวกมิจฉาทิฏฐินั่นก็จะไป เป็นข้าง คง คางคก อยู่ในขอบจักรวาล เพราะฉะนั้นตัวทิฏฐินี้ ซึ่งเรา พระพุทธเจ้าให้ปรับ ครั้งคำแรก พุทธพจน์ครั้งแรกในสัมมาทิฏฐิ นี่เป็นเข้าคำของ ต้นพุทธว พุทธวจนะ คือสัมมาทิฏฐิ ต่อไปก็สัมมาสังกัปปะไป เพราะฉะนั้น ที่จะส่งเสริม สัมมาทิฏฐินี้ คือเกิดขึ้นในตน ใน ปัญญากานิบาตอังคุนิกาย ได้กล่าวไว้ ที่ปรากฏใน คลังปริยัตินะ ตรง มีมีห้าอย่าง คือหนึ่ง สีลัง คือมีศีล สองสุตัง คือสดับรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า สาม ฉากษา เรามีการ สนทนากัน อู้ ถาม เรื่องความ เราไม่ทรงไม่ไม่เข้าใจ สากษา แล้วก็สี่ สมถะ ห้าวิปัสสนา มีห้าอย่างนี้ ที่จะ ส่งเสริมสัมมาทิฏฐิ แล้วก็จะได้ มา มิจฉาทิฏฐิให้หมดไป เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องมีศีล มีการสดับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังคำสั่งคำสอนคืออยู่ใน ปฏิบัติธรรมนะอยู่ในวินัย แล้วก็ เราต้องถาม มีการท่องถามกัน แล้วก็มีการสมถะ มาว่ามาเจริญวิปัสสนาก็ทำสมถะ ทำสมถะแล้วก็ได้ฌาน ต่อวิปัสสนาเพราะว่าการหลุดพ้น มันมีอยู่ สองอย่างคือเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ เมื่อทำสมถะแล้วทำวิปัสสนาต่อ และมีอุป อุปทานอันหนึ่งว่า พุทโธพุทโธหรือ เพราะบางคนติดพุทโธ แล้วว่า กำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ย มาให้มาให้ศรัทธา คือ ต้องทำความเข้าใจให้ตรงนี้ ว่าการจะเห็นพระพุทธเจ้าน่ะ เห็นที่ตรงไหน จะเข้าหาพระพุทธเจ้าเข้าหาที่ตรงไหน และก็เราต้องว่าธรรมะคืออะไร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นจะเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นจะเห็นธรรมะคืออะไร อันใดเรียกว่าธรรมะ เราต้องรู้จักพระธรรม ธรรมะคือรูปนามธรรมะ และพอง ในตัวของเรานี่ มันมี มีกายกับใจอันนี้เป็นภาษาคน เป็นภาษาคน รูปนามเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า แต่ทีนี้ เรา พอง เราปฏิบัติวิปัสสนา พองหนอยุบหนอพอง พองเป็นรูป ยุบเป็นรูปตัวที่เข้าไปรูปเป็นนาม ธรรมะคือรูปนามเป็นธรรมะ อะไรเป็นธรรมะรูปนามเป็นธรรมะ อันใดเป็นรูปอันใดเป็นนาม พองเป็นรูปยุบเป็นรูปตัวที่เข้าไปรูปเป็นนาม เมื่อเราจะรู้รู้จักรูปนามนั่นจะว่ารู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นรูปเห็นนามเห็นพองเห็นยุบ เห็นรูปเห็นนาม อะไรชื่อว่าเห็นธรรมะ เมื่อเห็นธรรมะชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้า ว่าตามที่พระ วักกะลิ ซึ่งเป็นสาวกองค์หนึ่ง ที่มาบวชเนี่ย พระพุทธองค์เป็นรูปสวยงามมาก แต่ว่าพิจารณา วักกะลินี้ บวชลงทุนบวชนะ บวชลงทุนมานั่งพอพระพุทธเจ้า ฉันแล้วก็ไม่ต้องไปไหน มานั่งดูพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่า อย่างนี้ก็มีในโลกนี้นะ บวชเพื่อดูพระพุทธเจ้าอย่างเดียว พระองค์บอกว่าอเปหิ เธอต้องหลีกไป มันดูเราทำไม อันหมดเนี่ย ธรรม ที่ปฏิบัติเนี่ย เธอปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ เห็นธรรมในเห็นเรา โยโขวักกะลิ ธัมมังปัสสติโสมัง ปัสสติ ผู้ใดเห็น วักกะลิดูก่อนหมด ดูก่อนวักกะลิ ผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราชื่อว่าเห็นธรรม เพราะฉะนั้น เรื่อง สมาทานนี่ไม่มีปัญหาใด ก็ให้ทำความเข้าใจว่าเรา กำหนดพองหนอยุบหนอรู้จักพองรู้จักยุบรู้จักรูปนาม อันนี้เขาเหมือนกันมีคุณค่า เท่ากับได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว วิปัสสนาต่อมาวิปัสสนาเนี่ยเราเจริญวิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ในรูปในนาม และในพระไตรลักษณ์ แล้วก็จะเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์ เราจะต้องเอาสติตัวนี้ไปตั้งอยู่ที่สติปัฏฐานทั้งสี่ คือทั้งในกายในเวทนาในจิตในธรรม แล้วก็จะเห็น รูปนามเห็นพระไตรลักษณ์ ขึ้นมา อันนี้ เพราะฉะนั้นก็ การส่งเสริมสัมมาทิฏฐิของเรา เราจะเจริญวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นี้มี มีความสำคัญอย่างนี้เราต้องรู้